นี่หรอ
เอาใบนั้นออกก่อน
เอากี่อัน
เอามาใส่มือทั้งหมดอ่ะหยิบห้าอันห้า จับให้จับ
น้องกลับไปแล้วครับ กลับไปนานแล้ว
ช่วงช่วงกี่โมงนะสิงโตอ่ะ
น้องกลับไปนานมากแล้วค่ะ
มากแล้วครับเพราะว่า
ต้องเฝ้าตรงไหน
ตั้งแต่หกโมงนะคะ
อุ้ยหกโมงเหรอ
น้องเร็วมากน้องกลับไปนานมาก
ใช่
เพราะพรุ่งนี้น้องมีสอบน้องเลยต้องรีบกลับ
รีบกลับ
พรุ่งนี้น้องมานัดน้องกี่โมง
น่าจะ
นัดเหมือนกันค่ะ
บ่ายสอง
ส้มส้มส้ม
บ่ายสองใช่ไหม
ค่ะ
ครับผมครับผม
นี่ใช่ไหม
ฮัลโหล
อ๋อเยนั่นใช่ไหม
เออมันว่าไง เออเออเออ
ห้าอันนี้ทิ้ง
เจอกันนะ เออเจอกันจ้ะ
ไม่ดีเหรอว่า ไม่ดีเหรอรถกลับบ้าน พรุ่งนี้บ่ายสอง พรุ่งนี้บ่ายสองเราไปรอตรงชั้นสี่นะ
ถามดิ
เขาได้แหละออกเอง
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนใส่ไปก่อน
อย่าเต้นที่สั่ง เมื่อกี้ก็ออก เออแหละ
เรื่องอาร์ซีเอ
เออ
เร็วจังเลยอ่ะ
พรุ่งนี้ก็ไปไปไหนวะ
ไง
วงตา
วงตา
ต้องไป
ต้องไปไปรับท่าน
บ้าเหรอ
แรงเหอะ
อะไรนะ
ไอ้จ่ายไปรับโดมวันอาทิตย์
เป็นพรุ่งนี้ถ้าถ้ารอต้องรอชั้นสี่หรือชั้นจี
ยังไม่รู้เลย
ก็ รอฉันรู้เลยพอดี
โอเคไม่เป็นไร
น่าจะชั้นจีไหมล่ะ
น่าจะจีแหละเพราะเซ็นมาเอง
ช่วยช่วยทวิตมาบอกด้วยจะขึ้นชั้นไหน
วันนี้รออยู่ชั้นจีไง
วันนี้เราชั้น
ชั้นจีนะ
ชั้นจีแหละพรุ่งนี้มาเอง
ขอขอทุกวัน
เป็น ทุกวัน
ควรควรเก็บค่าเซ็นนะเนี่ย
ต้องขอทุกวันเลยประมาณแสนสี่แล้วทุกวันนี้
เอาไป
วันนี้ก็สี่
ต้อมเอาไปขายใช่ไหม
เปล่า
ก็เอาไปขายต่อใช่ไหม
อ๋อถ่ายพี่
เว้ย
ขายประมูลเลย
ตามติด
ตามติดชีวิตดาว
อันนี้ชีวิต Zen
ทำไมอ่ะ
เมาที่ตัว
อะไรนะ
ยังไงกลับไปนอนเนี่ยไม่กลับเร็ว
บอกมันไม่ได้นอน
โดดงาน
เอาออกอันนึง
มาคุยกับน้องนี่
เดินเหรอ ทำอะไรกันเนี่ย
นั่งเล่นเกมเป็นไง
ได้อะไรอ่ะ
เล่นเกม
ได้อะไรไอ้เนี่ย
เอาไป
เมื่อวานว่าอันนี้อันนี้คือคนได้
ใช่อยู่ในถุงแบบว่า
เด็กๆเอาไปกินไหม
ข้าว
พี่ Zen เอาไปกินไหม พี่ Zen
พี่ Zen พี่ Zen
นี่นี่เปล่าไม่มีอะไร โอ้ยทำไมนานจังคลิปนานแล้วนะ
เอ้า
อย่าบ่น
พี่บอยแอบถ่ายนะ
ทำเป็นเขิน
ลองกล้องลองกล้อง
นี่แท็กซี่มาแล้ว
เขาเขารอก่อน
อ๋อ
เขารอก่อนเรา
เจอตก
คุณแม่ดังๆ
ใจเย็นนะจ๊ะ
ก็อยู่หน้าแกมมี่เราต้องเดินไปไกลมากเพื่อที่จะนั่งมารับไม่งั้นมันจะโดน
ฮาวะ
ไม่ควรเรียกอะ
มานี่มานี่
เจนน้ำบอกว่าอยากเจอ อยากเจอ Zen เซนตี
เออ มีแต่คนอยากจะให้ Zen ซ้อมอ่ะวันเนี้ย
เมื่อวานเมื่อวานยังเป็นคนซ่อมมอเตอร์ไซค์
เออเป็นซ่อมมอเตอร์ไซค์
เก่าไงเป็นนักเลงแล้ววันนี้
เป็นนักเลง
อะไร
พี่บอยเขาบอก
ป้าคนนี้ อะไรนะอะไรของแกยังต้อง
ฉันว่านะแท็กซี่มันช้าเกินไปอ่ะคลิปมันยาวแล้วฉันลงนาน
ไปแล้ว
บอยกี่จิกอ่ะ
อะไร
สิบหกหรือสามสิบสอง
ไม่ไม่พี่พี่เพราะพี่พี่ไม่ต้องเข้าด้านหน้าไงพี่เข้าตรง เดี๋ยวเวทโรงพยาบาลเดี๋ยวเวทอ่ะใช่เข้าเดี๋ยวเวทเพราะตรงนั้นมันรถติด
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
เจอแต่กันเนาะ
เจอแต่กันไม่เคยเจอ ป้าบ๊ายบาย
บอกแท็กซี่เหรอ
คือคนขับเขาไปไม่ถูกเหรอ
เออเขาไปไม่ถูก